บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ ท่านพี่น้องครับ กับเรื่องราวที่ เราได้พูดคุยเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น แนวทางหรือว่า แนวการปฏิบัติของ ขบวนการอิควานมุสลิมีน โดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็น หัวหน้า เพราะงั้นจะเห็นได้ว่าขนาดนี้ หัวหน้าเนี่ยยังมี หลักความเชื่อหรือว่าแนวการปฏิบัติที่ผิดเพี้ยนเนี่ย แล้วลูกน้องจะไปขนาดไหนเนี่ย เพราะถ้าเราได้ รู้ประวัติศาสตร์เราเรียนเราศึกษาสุนนะห์ของท่านนบีมาถูกๆเนี่ยตั้งแต่ต้น แต่ถามว่าพอมาถึงในยุคปัจจุบันนี้มันเป็นอะไรต่อมีอะไรมากมายนั่นขนาดต้นทางนะมาถูก แล้วนี่คนที่เป็นหัวหน้าเอง นะมีความคิดมีแนวการปฏิบัติที่เรียกว่า ผิดเพี้ยน ก็จะส่งผลต่อคนที่ไปนิยมไปชมชอบกับแนวทางเหล่านี้ มีนักวิชาการได้รวบรวม เอาสิ่งที่เป็นความผิดเพี้ยน ของ ขบวนการญะมาอะห์อิควานมุสลิมีนเอาไว้ หลายข้อด้วยกันมีถึง21ข้อนะผมจะสรุปให้พี่น้องได้เห็น ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ ความผิดเพี้ยนในเรื่องของหลักเตาฮีดหลักอะกีดะห์ ประการต่อมาก็คือ เรื่อง การทำชิริก กับกูโบรกับกูโบเนี่ย ก็ยังมีให้เห็นนะถ้าท่านพี่น้องได้รับเอกสารไปเนี่ยก็จะมี ระดับแกนนำคนหนึ่งก็คือมุสตอฟาซิบาอี วันที่เดินทางไปทำฮัจญีก็ไปร่ายบทกวีหน้ากูโบนบี ว่าถ้าคนอื่นมาเนี่ยเป็นแค่สุนัตเป็นนาฟิละห์แต่ตัวเขาเองที่มากูโบนบีเนี่ยเป็นฟัรดูเป็นวาญิบ ไปหาหลักฐานมาหน่อยว่าเยี่ยมกูโบนบีเนี่ยเป็นวาญิบ ไม่มี แล้วไปก็ไปร้องทุกข์ว่ามีความเจ็บป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง การขอดุอาต่อสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์นะแม้ว่าจะเป็น มาลาอิกะห์จะเป็นยินจะเป็นนบีก็ถือว่าเป็นการทำชิริก อันนี้เป็นการกระทำของ มุสตอฟาซิบาอีนะครับที่มีกล่าวอยู่ในตำรับตำราหลายๆเล่ม ประการต่อมาก็คือทำบิดอะห์ในเรื่องตัฟวีด นะก็คือทำอุตริกรรมในเรื่องของหลักอะกีดะห์คำว่าตัฟวีดเนี่ย ในเรื่องของซิฟัตในเรื่องของคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนกลุ่มนี้มอบหมายความรู้กลับไปหาอัลลอฮฺแปลว่าไม่มีใครรู้ว่าอัลลอฮ์มีลักษณะอะไรยังไงทั้งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามีมือ มีการประทับมีการ ยืนยันว่าพระองค์มีใบหน้าพระองค์จะลงมาในฟากฟ้าแห่งโลกดุนยา คนพวกนี้ บอกว่า จะต้องใช้หลักตัฟวีด ไม่ใช่แนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ไม่ใช่แนวทางของสลัฟ ประการต่อมาก็คืออัตตอนุฟิลอัมบียะ ทิ่มแทงกล่าวหาให้ร้าย ต่อบรรดา นบี เช่น ไซยิดกุตุบหรือว่าไซยิดกุต บอกว่า ท่านนบีมูซา เป็นคนขี้โมโหเป็นคนที่โกรธง่าย มียืนยันอยู่ในหนังสือของเขา ไซยิดกุตุบเนี่ยมีผลงานที่ เขาได้เขียนเอาไว้ก็คือตัฟซีรฟีซิลาลิลกุรอาน แล้วก็หนังสือที่เรียกว่ามาอาลิมฟิตตอรีกที่เขาแปลเป็นไทยมาแล้วว่าหลักชัยอิสลาม ในหนังสือตัฟซีรของเขาเนี่ยมี นักวิชาการ ได้ทำการตรวจสอบแล้วมีข้อผิดพลาดในเรื่องของหลักอะกีดะห์และอื่นๆเนี่ย280กว่าที่ด้วยกัน ตัฟซีรฟีซิลาลิลกุรอานพี่น้องจำให้ดีมีคนวิพากษ์วิจารณ์ไว้280กว่าที่ ดีนะผมไม่ได้ซื้อมานะอาจารย์คอลิด มีใช่ไหม แล้วก็ต่อมา วะฮดะตุลวูญูด เป็นหลักอะกีดะห์ของพวกซูฟี สิ่งทุกอย่างที่มีอยู่นั้นน่ะอัลลอฮ์ก็อยู่ในนั้นด้วย อันนี้ฮัสซันบันนามีหลักความเชื่อแบบนี้ อัตตอนุฟิศซอฮาบะห์ กล่าวหาให้ร้ายต่อซอฮาบะห์ คนหนึ่งที่ มักจะกล่าวหาซอฮาบะห์ในหนทางเสียหายหายก็คือ ไซยิดกุต บอกว่า ไซนาอุสมาน เป็นคอลีฟะห์ที่แก่แล้ว นะมาเป็นผู้นำที่ไม่มีความเด็ดขาด แล้วก็ยกย่องพวกคอวาริช ที่ ประท้วง เดินทางมาประท้วงท่านเป็นการปฏิวัติอิสลาม เป็นข้อเขียนของซัยยิดกุต บอกว่าการเป็นคอลีฟะห์ ของอบูบักรอุมัร ยอมรับแต่ถือว่าท่านอุสมานเนี่ยเป็นช่องที่เรียกว่า เขาเรียกว่า การเมืองที่สูญญากาศ แปลว่าไม่ได้ให้เกียรติท่านอุสมาน จะเห็นได้ว่านบีก็ไม่เว้นนบีนะอัลลอฮ์คัดเลือกแต่กลุ่มอิควานก็ไม่เว้นที่จะไปกล่าวหาใส่ร้าย บรรดาคอลีฟะห์ ก็ไม่เว้น อย่างกับท่าน มุอาวิยะห์ท่านอัม ก็ถูก ซัยยิดกุตกล่าวหาแล้วก็ให้ร้ายต่างๆนานา บอกว่าอบูซัรรินเป็นพวกอิชติรอกียะห์ เป็นพวก สังคมนิยม นะครับ เหล่านี้เป็น ข้อเขียนที่ มีอยู่ในตำรับตำราของซัยยิดกุต ประการต่อมาก็คือบิดอะตุตตุรุกอัสซูฟียะห์อันนี้ชัดเจนก็คือว่า ทำบิดอะห์ในเรื่องซูฟี ตอริกัต ก็ได้ พูดคุยกันมาในหลายๆครั้ง นะไม่ใช่แต่เฉพาะฮัสซันบันนาเองแม้กระทั่งผู้นำแกนนำหลายๆคน ก็เลื่อมใสในแนวทางที่ว่านี้เพราะงั้นใน หลัก อุดมการณ์ที่บอกว่าเป็นแนวทางของซูฟีจึงถูกบัญญัติจึงเป็นอุดมการณ์อันหนึ่งของพวกเขา ต่อมาก็คือวะฮดะตุลอัดยาน อันนี้น่ากลัวครับ บอกว่า มีหลักความเชื่อที่ว่าจะต้อง ศาสนาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคริสต์จะเป็นยิวจะเป็นอิสลามทั้งหมดนี่รวมเป็นศาสนาเดียวกัน เป็นศาสนาเดียวกันหมดเลย จนกระทั่งมีการตั้งชื่อ ต่างๆนานา จะรวมสามศาสนา ศาสนาของมูซาวียะห์ศาสนาของอีซาวียะห์ศาสนามุฮัมมัดชื่อสวยหรูมากรวมศาสนาของอีซาของมูซาของมุฮัมมัด มีความคิดถึงขนาดว่าจะพิมพ์ อัลกุรอานแล้วมีเตารอตแล้วมีอินญีลอยู่ในเล่มเดียวกัน คิดถึงขนาดนั้น แล้วสถานที่ใดก็แล้วแต่ ที่มีมัสยิดอยู่เนี่ยก็จะต้องให้มี โบสถ์แล้วก็มีสุเหร่าของยิวด้วยอยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งเรื่องแบบนี้เสียหายยังไงครับ เพราะว่าอิสลามเป็นศาสนาสุดท้าย ที่มายกเลิกทั้ง ยิวทั้งคริสต์ ถ้ารวมหมดเนี่ยก็แปลว่าเหมือนกับอิสลามไปยอมรับการมีอยู่จริงของศาสนาเหล่านี้ กุรอานเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายที่มายกเลิกทั้งอินญีลทั้งเตารอต ก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนกับเป็นการยอมรับเตารอตกับอินญีล ท่านอุมัรอิบนุลคอตอบ อ่านเตารอต ท่านนบีมุฮัมมัดเห็นเนี่ยนบีมุฮัมมัด โกรธ แล้วก็บอกว่าจะเอากันอย่างนี้หรือทั้งที่ ท่านก็ได้นำสิ่งที่ เรียกว่า สะอาดสดใส ซึ่งเวลานี้ ถ้าหากว่ามูซายังอยู่นะมูซาก็ต้องมาตามฉันท่านนบีตักเตือนอย่างนั้น แล้วนี่จะเอามารวมกันเป็นศาสนาหนึ่งเดียว นี่ดีนะมันอยู่ที่อียิปต์ถ้าอยู่บ้านเราสงสัยใส่พุทธเข้าไปด้วย พิมพ์พระไตรปิฎกเข้าไปด้วยรวมเตารอตอินญีลกุรอานพระไตรปิฎก ดีไปอยู่ที่อียิปต์ไปอยู่ที่กลุ่มอาหรับ ถ้าไปอยู่จีนอาจจะมีขงจื้ออะไรเกาเต็กเก๋งเข้าไปด้วย จะเอาอย่างนั้นเลย นี่คือหลักที่บอกว่าวะฮดะตุลอดยาน เพราะงั้นปราชญ์ร่วมสมัยได้ มีมติแล้วก็เขียนเป็นตำรับตำรามีถึง10 กว่าประการ ว่าผลเสียในเรื่องนี้มีมากมาย ประการต่อมาครับ อัลอิชติรอกียะห์ พวกอิควานจะนิยมลัทธิสังคมนิยม เป็นทฤษฎีอันหนึ่ง นะที่ว่ารัฐจะเป็นคนจัดการในเรื่องของเศรษฐกิจ ว่าได้รายได้จะต้องได้เท่ากัน ยึดคืนอะไรต่ออะไรก็เหมือน ลัทธิที่ถูกนำมาใช้ใน รัสเซีย โดย รัฐบาลของเลนินอันนั้นเอามาใช้เป็นประเทศแรก ก็จะเอาแบบนั้นแหละ นะ ต่อมา อัลคอรูจอะลัลฮุกกามโค่นล้มผู้นำ อันนี้ชัดเจนครับ ต่อมาก็คือตักฟีรอัลมุจตะมะอาตอัลอิสลามียะห์ ตัดสิน สังคม อิสลามหรือว่าสังคมที่เป็นมุสลิมหลายๆสังคมว่าเป็นกาเฟร เพราะถ้าไม่ตัดสินว่าเป็นกาเฟรจะไปโค่นล้มไม่ได้นั่นคืออ้างเหตุผลให้ ต่อมาก็คือยกย่องให้เกียรติ พวกปราชญ์พวกผู้รู้ที่อยู่ใน แนวทางที่เป็นบิดอะห์ เช่นอบูมูซาอัลอัชอารีฮัสซันมาตุรีดียกย่อง ในขณะที่ พวกคนเหล่านี้ก็จะให้ร้าย กับบรรดาปราชญ์บรรดานักวิชาการที่อยู่ในแนวทางสลัฟ ในยุคปัจจุบันที่กลายเป็นเป้าหมาย ของ กลุ่มอิควาน ก็คือเชค รอเบีย ทุกวันนี้กลายเป็นเป้าหมาย นะครับ นอกจากนั้น คนพวกนี้ ทำลายหลักการสั่งใช้ให้ทำความดีห้ามปรามในเรื่องของความชั่ว หลักนี้จะนำมาใช้ไม่ได้เพราะถ้านำมาใช้เนี่ย มันก็ เรียกว่าจะเหมือนกับเป็นการ ลดปริมาณของสมาชิกลงไป ประการต่อมาก็คือเรื่องของทำเมาลิด นะ แล้วก็ สมาชิกในขบวนการเนี่ยก็จะมีการยกย่องให้เกียรติ กับฮัสซันบันนา เรียกว่าหลงไหลคลั่งไคล้เลยแหละ แล้วก็ต่อมาก็คือ จะทำบิดอะห์ทำอุตริกรรมในเรื่องของอานาชีด เรื่องของนาชีดเนี่ย แล้วก็เรื่องของ บทละครต่างๆเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของนาชีดนะถ้าท่านพี่น้องได้ฟังแล้วก็แปลมันออกเนี่ยที่เราได้ฟังกันอยู่ทุกวันเนี่ยเหมือนกับเป็น นาชีดเป็นเพลงที่ปลุกเร้า อะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับจะยุ่งอยู่กับเรื่องพวกนี้ ต่อมา อิบาฮะตุลมูซิกี เรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีเนี่ยเป็นของมุบาห์ เป็นเรื่องที่ไม่มีบาปไม่มีความผิดแต่อย่างใด นะอย่างกับ ผู้นำคนที่สาม ก็คืออุมัรอัติลมาซานี อดีตเนี่ย เป็นทนายความ เขาเล่าเอาไว้ในหนังสือของเขาบทหนึ่ง บอกว่า บางวันเนี่ยต้องไปละหมาดบ่ายละหมาดอาซัดในโรงหนัง อุมัรติลมาซานีผู้นำเบอร์3ตอนวันศุกร์ด้วยนะ วันศุกร์ก็จะไปละหมาดอาซัดละหมาด อะไรล่ะละหมาดบ่ายละหมาดอาซัดในโรงหนังเพราะวันนั้นไปดูหนัง ใช้เวลาช่วงพักละหมาดมุมหนึ่งของโรงหนังเขาเขียนไว้เอง แล้วก็ ยังเขียนต่อไปบอกว่า ชอบฟังเพลง ไปเรียนเต้น นะมีภาษาอังกฤษผมก็อ่าน ได้มาสองท่าท่าแทงโก้ ท่าละ3 ปอนด์อาจารย์คอลิดท่าเต้นเขาบอกไปเรียนมา3อยู่ในฮา3ยีเน่ นะ แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของศาสนา หรือแม้กระทั่งอะไรล่ะ ล่าสุดก็คือ อะไร จำไม่ได้ละ ดร.ยูซุฟกอรดอวีก็ออกมาในแนวเดียวกันนี่แหละ แต่มีนิตยสารฉบับหนึ่ง ชื่อ อะไรนะไซยิดาตี ฉบับเราก็ชื่อหนังสือคุณนายอะไรพวกนี้ ไปสัมภาษณ์ เป็นบทสัมภาษณ์ บอกว่าเสียงอะไรอ่ะ ดร.ยูซุฟบอกก็เสียงฉันกำลังยุ่งอยู่กับการฟังเพลงอยู่ แล้วก็เพลงที่ชอบที่สุดเนี่ยเพลงอุมมุกันโซม ชอบอุมมุกันโซม ถ้าคนอียิปต์เนี่ย ถ้าผู้ชายก็ต้อง อับดุลฮาลีมนะถ้าผู้หญิงก็อุมมุกัลโซม ชอบมากชื่นชมมากเรื่องของดนตรี เพราะงั้นจึงไม่แปลกยูซุฟกอรดอวีจึงบอกว่าฟังได้นะดนตรีที่มันไม่เร้าอารมณ์ไม่ได้อะไรเนี่ยทำให้ใจสบาย นะ แล้วก็ต่อมา บิดอะตุลฮิซบียะห์ ทำบิดอะห์ในเรื่องของพรรคการเมือง ขบวนการอิควานเริ่มต้นนั่นแหละจะสร้างรัฐอิสลาม แต่ท้ายที่สุดมันก็พัฒนาไปสู่การเป็นพรรคการเมือง ถ้าจำไม่ผิดพรรคของ มุฮัมมัดมุรซีปัจจุบันเนี่ยสังกัดพรรคอัลฮุรียะห์พรรคเสรีนิยมก็เป็นแขนงที่แยกออกมาจากขบวนการอิควาน แล้วถามว่า ไอการตั้งพรรคตั้งพวกแบ่งกลุ่มแบ่งพวกเนี่ย มันมีอยู่ไหมในคำสอนของซะลัฟแน่นอนว่าไม่มี ไม่มี แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ มันก็สืบต่อมาว่าหมายความว่า คำพูดของ ดร.ยูซุฟกอรดอวีเองบอกว่าเป็นคนที่นิยมประชาธิปไตย อันนี้ขอพูดในแง่มุมของศาสนานะครับ พวกเราบางคนเนี่ยผมเองเนี่ยกว่าจะเข้าใจว่าเอ๊ะประชาธิปไตยมันคืออะไรวะ ทำไมอุลามะสลัฟเขาถึงไม่ยอมรับ ทั้งที่คำเนี่ยมันดูสุดยอด ประชาธิปไตย ภาษาไทยเนี่ยประชาก็คือคนนั่นแหละธิปไตยก็คืออำนาจ ไอ้คำคำนี้มาจากภาษากรีก สองคำรวมกันก็คือเดโมสคราโตส แปลว่าอำนาจที่มาจากประชาชน เสร็จแล้วในระบบประชาธิปไตยคนที่เป็นคนคิดเริ่มแรกก็คืออับราฮัมลินคอล์น ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาต้นแบบเลย แล้วก็ถามว่ามันผิดถูกอะไรยังไง เหตุที่ผิดก็เพราะว่าในหลักการของศาสนาเนี่ยกฎเกณฑ์ต่างๆหลักชะรีอะห์ต่างๆต้องมาจากอัลลอฮ์คนอื่นไม่มีสิทธิ์ร่วม แต่ว่าอำนาจประชาธิปไตยถามว่าได้มาจากใครได้มาจากคนด้วยกันนี่แหละ ฮุกมุชะลิชะภาษาอาหรับไปอย่างนั้นก็คือเอาอำนาจของคนมาปกครองประชาชนใครเป็นคนออกกฎหมายก็เรานี่แหละ แล้วมาปกครองใครก็เรานี่แหละ เพราะงั้น ดร.ยูซุฟกอรดอวีเรียกร้องส่งเสริมในเรื่องของประชาธิปไตย มีอำนาจ นิติบัญญัติ อำนาจการปกครองอำนาจตุลาการประชาธิปไตยจะตั้งอยู่บนสามอำนาจ อำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายครับสสไปคุยกันในสภาว่า จะอะไรนะตอนนี้เขากำลังพูดเรื่องอะไรจะแก้ทั้งฉบับจะประชามติก่อนเอามาจากใครคน คนเป็นคนคิดค้นกันขึ้นมา เสร็จแล้วต่อมาปกครอง ก็เอามาใช้เรื่องนั้นยังว่ายังไงเรื่องนี้ว่ายังไงเอามาจากใครก็คนนั่นแหละ ท้ายที่สุดพอมีความผิดถูกยังไงอำนาจตุลาการตัดสินว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิดไอ้นั่นผิดไอ้นี่ถูกผลสุดท้ายเถียงกันไปเถียงนั่นกฎหมายของมนุษย์มันจึงมีความขัดแย้ง แล้วถามว่าอิสลามใช้หลักการอะไรใช้หลักชูรอครับ ใช้หลักการที่เรื่องการปรึกษาหารือ แล้วมอบหมาย ว่าถ้าเกิดมีความขัดแย้งก็จะให้ผู้นำเนี่ยเป็นคนตัดสินในเรื่องนั้นๆนี่คือหลักการปกครอง ไม่ใช่เอาเสียงจากประชาชนอย่างที่อาจารย์คอลิดพูดตอนต้น อย่างอาจารย์คอลิดเนี่ยได้หนึ่งเสียง ไอ้บ้ามาจากไหนก็ไม่รู้ไปลงคะแนนก็ได้เสียงเท่ากับอาจารย์คอลิดนี่แหละ นะอาจารย์ อับดอนหนึ่งเสียง ไอ้คนนั้นโจรขายยาบ้าไปลงหนึ่งเสียงเท่ากัน เนี่ยความแตกต่างมันเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะงั้นอำนาจเหล่านี้ นะครับไม่ได้แปลว่าผมต่อต้านกฎหมายประเทศไม่ใช่แต่พูดให้เห็นถึงว่านี่คือ ความเชื่อที่กลุ่มอิควานเขามีนโยบายอย่างนั้น แล้วสุดท้ายครับอันนี้พูดไปแล้วที่บอกว่า คนพวกนี้ จะกล่าวหาให้ร้าย บรรดาปราชญ์บรรดานักวิชาการที่อยู่ในแนวทางสลัฟ นั่นแหละที่เรายกกันมาตั้งแต่ต้นหรือว่าปราชญ์ที่เมื่อครั้งก่อนที่อาจารย์อิสฮากได้นำมาว่ามีบรรดาปราชญ์20 กว่าท่าน ที่วิจารณ์ที่พูดถึงแนวการทำงานของกลุ่มอิควานเอาไว้คนกลุ่มนั้นถูกเป็นเป้าหมายทั้งนั้น โดยเฉพาะท่าน เชครอเบียเดี๋ยวอาจารย์คอลิดคงจะมีรายละเอียดสำหรับผมก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับอัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ขอเชิญอาจารย์คอเลจรอบสุดท้ายครับ